แบบทดสอบหน่วยที่5-1 ตามหลักการระดับของผลิตภัณฑ์ 5 ระดับของคอตเลอร์และเคลเลอร์ ข้อใดคือระดับพื้นฐานที่สุดที่ตอบสนองความต้องการหลักของลูกค้า A ผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง expected product B ผลิตภัณฑ์พื้นฐาน basic product C ผลิตภัณฑ์ควบ augmented product D ประโยชน์หลัก core benefit ตอบ D ระดับนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริง เป็นแก่นแท้ของผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหา หรือมอบประโยชน์ให้แก่ลูกค้า สินค้าประเภทใดที่ผู้บริโภคมักใช้ความพยายามในการเปรียบเทียบน้อยที่สุด และตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วเป็นประจำ A สินค้าเปรียบเทียบซื้อ shopping goods B สินค้าไม่แสวงซื้อ unsought goods C สินค้าเจาะซื้อ specialty goods D สินค้าสะดวกซื้อ convenience goods ตอบ D สินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซื้อบ่อย และใช้ความพยายามในการตัดสินใจน้อยมาก ข้อใดคือความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างสินค้าคงทน durable goods และสินค้าไม่คงทน non-durable goods A กลุ่มเป้าหมายผู้บริโภค B อายุการใช้งาน C ราคาของสินค้า D ช่องทางการจัดจำหน่าย ตอบ B เกณฑ์หลักในการจำแนกคือ สินค้าคงทนสามารถใช้งานได้นานและหลายครั้ง ในขณะที่สินค้าไม่คงทน มักใช้หมดไปในครั้งเดียว หรือ 2-3 ครั้ง การออกแบบที่เน้นเรื่องประสบการณ์ และความพึงพอใจโดยรวมของผู้ใช้งานตลอดการใช้งานผลิตภัณฑ์ เรียกว่าอะไร A User Experience UX B Communication Design C Service Design D User Interface UI ตอบ A UX มุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกและประสบการณ์ทั้งหมดของผู้ใช้ ตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้เกิดความสะดวก สบาย และมีประสิทธิภาพ เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ผลิต ที่ระบุขอบเขตความรับผิดชอบในการซ่อมแซม หรือเปลี่ยนสินค้าที่บกพร่องภายในระยะเวลาที่กำหนดคือข้อใด A ความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ Product Safety B การรับประกัน Warranty C การประกันสินค้า Guarantee D ฉลาก Label ตอบ B การรับประกันคือเอกสารที่เป็นทางการที่ออกโดยบริษัท เพื่อแสดงเงื่อนไขการซ่อมหรือเปลี่ยนสินค้า รถแทรกเตอร์ที่ใช้ในฟาร์มและเครื่องจักรขนาดใหญ่ในโรงงาน จัดเป็นสินค้าอุตสาหกรรมประเภทใด A สินค้าอุปโภคบริโภค consumer goods B วัตถุดิบและชิ้นส่วนประกอบ raw materials and parts C สินค้าประเภทคัน capital items D วัสดุสิ้นเปลืองและบริการ supplies and services ตอบ C สินค้าประเภทคันเป็นสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและมีราคาสูง เช่น สิ่งติดตั้งและอุปกรณ์ที่ช่วยในการผลิตหรือการดำเนินงาน ข้อใดคือบทบาทหลักของแบรนด์ แบรนด์ ในฐานะองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ A เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ภาครัฐกำหนด B เพื่ออธิบายคุณสมบัติทางเทคนิคและการทำงานของผลิตภัณฑ์ C เพื่อปกป้องผลิตภัณฑ์ระหว่างการขนส่งและการจัดเก็บ D เพื่อสร้างเอกลักษณ์และความแตกต่างจากคู่แข่งในใจของผู้บริโภค ตอบ D แบรนด์ทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ที่ระบุตัวตน สร้างความน่าเชื่อถือ และสื่อสารถึงคุณค่าที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นในตลาด การซื้อขนมหรือนิตยสารบริเวณจุดชำระเงิน โดยไม่ได้วางแผนมาก่อน จัดเป็นการซื้อสินค้าประเภทใด A สินค้าเปรียบเทียบซื้อที่เป็นเนื้อเดียวกัน homogeneous shopping goods B สินค้าที่ซื้อฉับพลัน impulse goods C สินค้าที่ซื้อในภาวะฉุกเฉิน emergency goods D สินค้าพื้นฐาน staple goods ตอบ B สินค้าประเภทนี้คือสินค้าที่ผู้บริโภคไม่ได้วางแผนจะซื้อล่วงหน้า แต่ตัดสินใจซื้อเมื่อเห็นณจุดขาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เน้นสุนทรียภาพ aesthetics ให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากที่สุด A ความง่ายในการผลิตและต้นทุนที่ต่ำ B ความสามารถในการทำงานตามฟังก์ชันที่กำหนด C ความสวยงาม รูปทรง สี และการสัมผัสที่ดึงดูดใจผู้ใช้ D ความคงทนและอายุการใช้งานของวัสดุ ตอบ C สุนทรียภาพเกี่ยวข้องโดยตรงกับรูปลักษณ์ภายนอก และความรู้สึกที่ผลิตภัณฑ์มอบให้ผ่านการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ตามตารางเปรียบเทียบระดับผลิตภัณฑ์ การให้บริการซ่อมบำรุงและบริการหลังการขายสำหรับเครื่องปรับอากาศ จัดอยู่ในระดับใด A ผลิตภัณฑ์ควบ augmented product B ผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพในอนาคต potential product C ผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง expected product D ผลิตภัณฑ์พื้นฐาน basic product ตอบ A ระดับนี้คือการเพิ่มบริการและผลประโยชน์พิเศษเข้าไป เช่น การรับประกัน การจัดส่ง และการซ่อมบำรุง เพื่อสร้างความแตกต่างและคุณค่าที่เหนือความคาดหมาย ในช่วงใดของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ Product Life Cycle ที่ยอดขายจะเติบโตอย่างช้าๆ และกำไรมักจะยังไม่เกิดขึ้นหรือติดลบ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูงในการพัฒนาและส่งเสริมการตลาด A ช่วงเติบโต growth stage B ช่วงถดถอย decline stage C ช่วงแนะนำ introduction stage D ช่วงอิ่มตัว maturity stage ตอบ C เป็นช่วงแรกของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สู่ตลาด ซึ่งต้องลงทุนอย่างมากในการสร้างการรับรู้ และกระตุ้นให้เกิดการทดลองใช้ ทำให้ต้นทุนสูงและกำไรยังไม่เกิดขึ้น ตามโมเดลของคาร์เนลคุณลักษณะประเภทใดที่หากไม่มีอยู่ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่พอใจอย่างมาก แต่หากมีอยู่ก็อาจไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกพอใจมากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะเป็นสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังว่าต้องมีอยู่แล้ว A คุณลักษณะดึงดูดใจ attractive attribute B คุณลักษณะทางเดียว one dimensional attribute C คุณลักษณะผลตรงข้าม reverse attribute D คุณลักษณะพื้นฐาน must have attribute ตอบ D คุณลักษณะนี้คือสิ่งที่ลูกค้ามองว่าเป็นของจำเป็นพื้นฐาน หากขาดไปจะทำให้เกิดความไม่พอใจ แต่การมีอยู่ไม่ได้ช่วยเพิ่มความพึงพอใจให้สูงขึ้น ขั้นตอนการกลั่นกรองความคิด Idea Screening ในกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออะไร A เพื่อทดสอบผลิตภัณฑ์ต้นแบบกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจำนวนน้อย B เพื่อประเมินและคัดเลือกความคิดที่ไม่เหมาะสม หรือไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทออกไป C เพื่อสร้างความคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ได้มากที่สุดจากแหล่งต่างๆ D เพื่อพัฒนากลยุทธ์การตลาด และกำหนดงบประมาณอย่างละเอียดสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ ตอบ B ขั้นตอนนี้ทำหน้าที่เหมือนตะแกรงร่อน เพื่อเลือกเฉพาะความคิดที่มีศักยภาพ และมีความเป็นไปได้ก่อนที่จะลงทุนทรัพยากรเพิ่มเติม บริษัทแห่งหนึ่งเปิดตัวสินค้าเทคโนโลยีใหม่ โดยตั้งราคาสูง และใช้งบประมาณส่งเสริมการตลาดสูงมาก กลยุทธ์นี้เรียกว่าอะไร A กลยุทธ์การเจาะตลาดอย่างรวดเร็ว Rapid Penetration Strategy B กลยุทธ์การเจาะตลาดอย่างช้า Slow Penetration Strategy C กลยุทธ์การกวาดตลาดอย่างช้า Slow Skimming Strategy D กลยุทธ์การกวาดตลาดอย่างรวดเร็ว Rapid Skimming Strategy ตอบ D กลยุทธ์นี้ใช้ราคาสูงเพื่อเก็บเกี่ยวผลกำไรสูงสุดจากกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มแรก และใช้การส่งเสริมการตลาดสูง เพื่อสร้างการรับรู้และโน้มน้าวให้เกิดการซื้ออย่างรวดเร็ว กลยุทธ์การเก็บเกี่ยวผล harvesting ในช่วงถดถอยของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ หมายถึงอะไร A การยุติการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยทันที B การเพิ่มการลงทุนเพื่อฟื้นฟูยอดขายของผลิตภัณฑ์ C การขายสายผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจนั้นให้กับบริษัทอื่น D การลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มผลกำไรในระยะสั้นให้สูงที่สุด ตอบ D กลยุทธ์นี้ยอมรับว่ายอดขายจะลดลง แต่พยายามทำกำไรให้ได้มากที่สุดจากยอดขายที่เหลืออยู่ โดยการตัดต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกไป การที่บริษัทเลโก้เปิดโอกาสให้แฟนทั่วไปส่งผลงานการออกแบบของตนเองเข้ามาพิจารณาผลิตเป็นสินค้าจริง ถือเป็นการใช้แนวทางใดในการหาความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ A การระดมความคิดจากมวลชน crowdsourcing B แนวคิดของพนักงาน employee ideas C การวิเคราะห์คู่แข่ง competitor analysis D การวิจัยและพัฒนาภายในองค์กร internal R&D ตอบ A นี่คือกระบวนการที่องค์กรนำกิจกรรมที่เคยทำโดยพนักงาน มามอบหมายให้กลุ่มคนจำนวนมากที่ไม่แน่นอน มวลชนทำผ่านการเรียกร้องแบบเปิด ข้อใดคือข้อได้เปรียบที่สำคัญของผู้ตามหรือผู้บุกเบิกอันดับที่ 2 second mover A มีโอกาสในการกำหนดมาตรฐานราคาเริ่มต้นสำหรับหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ B เป็นผู้สร้างการรับรู้ในตราแบรนด์และความหลงใหลของลูกค้าได้เป็นรายแรก C ไม่ต้องเผชิญกับการแข่งขันในช่วงแรกที่เข้าสู่ตลาด D สามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของผู้นำตลาด และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าได้ ตอบ D ผู้ตามสามารถสังเกตการตอบรับของตลาดต่อผลิตภัณฑ์ของผู้นำตลาด และนำข้อมูลนั้นมาปรับปรุงหรือแก้ไขข้อบกพร่องในผลิตภัณฑ์ของตนเองได้ หากลูกค้าได้รับบริการพิเศษที่ไม่คาดคิด ซึ่งทำให้รู้สึกประทับใจและพึงพอใจอย่างมาก เช่นของหวานฟรีในร้านอาหาร คุณลักษณะนี้จัดอยู่ในประเภทใดตามโมเดลของคาโน A คุณลักษณะพื้นฐาน หรือ must have attribute B คุณลักษณะแบบเฉยๆ หรือ indifferent attribute C คุณลักษณะดึงดูดใจ หรือ attractive attribute D คุณลักษณะทางเดียว หรือ one dimensional attribute ตอบ D คุณลักษณะนี้คือสิ่งที่เกินความคาดหมายของลูกค้า การมีอยู่จะสร้างความพึงพอใจและความสุขใจได้อย่างมาก การทดสอบตลาดแบบใดที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสภาพแวดล้อมการซื้อของจำลองขึ้นมา เพื่อให้ผู้บริโภคได้ทดลองซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ A การปรับตัวแบบจำกัด B การทดสอบตลาดแบบควบคุม C การทดสอบผลิตภัณฑ์กับพนักงาน D การทดสอบตลาดจำลอง ตอบ D วิธีนี้เป็นการเชิญผู้บริโภคมายังสถานที่ที่จัดขึ้นเป็นพิเศษ เช่น ห้องทดลองหรือร้านค้าจำลอง เพื่อสังเกตพฤติกรรมการซื้อที่มีต่อผลิตภัณฑ์ใหม่และผลิตภัณฑ์ของคู่แข่ง เป้าหมายทางการตลาดที่สำคัญที่สุดในช่วงเติบโต หรือ growth stage ของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์คืออะไร A สร้างความพึงพอใจในตราสิน และเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดให้สูงที่สุด B ลดค่าใช้จ่ายและเก็บเกี่ยวผลกำไรที่เหลืออยู่ให้ได้มากที่สุด C รักษาส่วนแบ่งการตลาดและทำกำไรสูงสุด โดยการสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ D สร้างการรับรู้ในผลิตภัณฑ์ และกระตุ้นให้เกิดการทดลองใช้ในกลุ่มผู้นำแฟชั่น ตอบ A ในช่วงนี้ผลิตภัณฑ์ได้รับการยอมรับแล้ว และการแข่งขันเริ่มปรากฏขึ้น ดังนั้นการสร้างความแข็งแกร่งให้แบรนด์ และขยายฐานลูกค้าจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การที่บริษัทนีเวียซึ่งมีชื่อเสียงด้านผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์กลุ่ม Nivea for Men จัดเป็นกลยุทธ์แบรนด์ประเภทใด A กลยุทธ์แบรนด์ร่วม หรือ Co-branding strategy B กลยุทธ์แบรนด์วัตถุดิบ หรือ Ingredient Branding Strategy C กลยุทธ์ขยายแบรนด์ หรือ Brand Extension Strategy D กลยุทธ์ยืดแบรนด์ หรือ Brand Stretching Strategy ตอบ C นี่คือการขยายสายผลิตภัณฑ์เดิม คือบำรุงผิว ไปยังกลุ่มผู้บริโภคใหม่ คือผู้ชาย โดยใช้ชื่อแบรนด์เดิมที่อยู่ในหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกัน ข้อใดคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของกลยุทธ์แบรนด์วัตถุดิบ หรือ Ingredient Branding Strategy A รถยนต์ Toyota Altis และ Toyota Yaris B แชมพูแพนทีนและผ้าอ้อม Pampers ที่ผลิตโดยบริษัท P&G C คอมพิวเตอร์ที่มีสติกเกอร์ Intel Inside D รองเท้า Adidas ที่พัฒนาร่วมกับ Diesel ตอบ C Intel เป็นแบรนด์ของส่วนประกอบ หรือ CPU ที่ใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญและสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนบนผลิตภัณฑ์หลักของแบรนด์อื่น การที่แบรนด์ยามาฮ่าซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านเครื่องดนตรี ได้ขยายธุรกิจไปผลิตรถจักรยานยนต์ด้วย จัดเป็นกลยุทธ์แบบใด A กลยุทธ์แบรนด์กลุ่มสินค้า หรือ Family Brand Strategy B กลยุทธ์แบรนด์ร่วม หรือ Co-branding Strategy C กลยุทธ์ยืดแบรนด์ หรือ Brand Stretching Strategy D กลยุทธ์ขยายแบรนด์ หรือ Brand Extension Strategy ตอบ C นี่คือการนำชื่อแบรนด์ไปใช้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย คือเครื่องดนตรีและยานยนต์ การร่วมมือกันระหว่าง Frito-Lay ผู้ผลิตขนม และ Pepsi Cola ผู้ผลิตเครื่องดื่ม ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ Mountain Dew Cheetos เป็นตัวอย่างของกลยุทธ์ใด A กลยุทธ์ยืดแบรนด์ หรือ Brand Stretching Strategy B กลยุทธ์แบรนด์วัตถุดิบ หรือ Ingredient Branding Strategy C กลยุทธ์แบรนด์ร่วม หรือ Co-branding Strategy D กลยุทธ์แบรนด์รายสินค้า หรือ Individual Brand Strategy ตอบ C นี่คือการร่วมมือกันของสองแบรนด์ที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์ร่วมกัน บริษัท Procter Gamble หรือ P&G เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าหลากหลายในตลาด เช่น ผงซักฟอก Tide ผ้าอ้อม Pampers และแชมพู Pantene การดำเนินงานเช่นนี้สะท้อนถึงการใช้กลยุทธ์แบรนด์แบบใด A กลยุทธ์แบรนด์กลุ่มสินค้า หรือ Family Brand Strategy B กลยุทธ์หลายแบรนด์ หรือ Multi Brand Strategy C กลยุทธ์ขยายแบรนด์ หรือ Brand Extension Strategy D กลยุทธ์แบรนด์บริษัท หรือ Corporate Brand Strategy ตอบ B บริษัทเดียวเป็นเจ้าของหลายแบรนด์ในตลาดเดียวกัน หรือตลาดใกล้เคียง เพื่อจับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายและครอบคลุมตลาดให้กว้างขึ้น วัตถุประสงค์หลักของสโลแกน เช่น เพื่อนคู่คิด มิตรคู่บ้านของธนาคารกรุงเทพคืออะไร A เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์หลักแทนชื่อแบรนด์ B เพื่อช่วยในการสื่อสารข้อความสำคัญและสร้างการจดจำเกี่ยวกับแบรนด์ C เพื่อระบุตัวตนของบริษัทในทางกฎหมาย D เพื่ออธิบายคุณสมบัติทางเทคนิคของผลิตภัณฑ์อย่างละเอียด ตอบ B สโลแกนถูกออกแบบมาเพื่อสรุปและสื่อสารจุดยืนหรือคุณค่าหลักของแบรนด์ ในรูปแบบที่สั้น กระชับ และน่าจดจำ ข้อใดไม่ใช่บทบาทหลักของมาสคอต เช่น ตัวการ์ตูนเถ้าแก่น้อยในการสร้างแบรนด์ A การันตีคุณภาพของสินค้าตามกฎหมาย B เป็นตัวแทนของส่วนประกอบหลักในผลิตภัณฑ์ C สร้างสัญลักษณ์ที่มีชีวิตชีวาเพื่อเชื่อมโยงกับผู้บริโภคในระดับอารมณ์ D แสดงถึงโครงสร้างองค์กรของบริษัท ตอบ C มาสคอตช่วยสร้างบุคลิกให้กับแบรนด์ทำให้แบรนด์ดูเป็นมิตร เข้าถึงง่าย และน่าจดจำมากขึ้น องค์ประกอบหลักของการบริหารแบรนด์ หรือ Brand Management ที่มีประสิทธิภาพประกอบด้วยอะไรบ้าง A การรับรู้แบรนด์ หรือ Brand Awareness คุณค่าแบรนด์ หรือ Brand Equity และตำแหน่งแบรนด์ หรือ Brand Positioning B การออกแบบโลโก้ การเลือกสี และการสร้างสโลแกน C การโฆษณา การส่งเสริมการขาย และการประชาสัมพันธ์ D การผลิต การจัดจำหน่าย และการบริการลูกค้า ตอบ A สามส่วนนี้เป็นองค์ประกอบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งกล่าวถึงในเนื้อหาว่าเป็นหัวใจหลักของการบริหารแบรนด์เพื่อสร้างความแข็งแกร่งในตลาด ใครสามารถทำหน้าที่เป็นทูตของแบรนด์ หรือ Brand Ambassador ได้เป็นอย่างดี A เฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าบ่อยที่สุดเท่านั้น B ดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ได้รับการว่าจ้างเท่านั้น C ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเท่านั้น D พนักงานที่มีความรักและความเข้าใจในแบรนด์อย่างลึกซึ้ง ตอบ D เนื้อหาเน้นย้ำว่าพนักงานทุกคนสามารถเป็นทูตของแบรนด์ได้ โดยการสื่อสารคุณค่าของแบรนด์ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการสร้างความภักดีต่อแบรนด์ หรือ Brand Loyalty ตามที่กล่าวถึงในเนื้อหา A คุณภาพของสินค้าที่เป็นเลิศ B การบริการลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ C การตั้งราคาที่ต่ำที่สุดในตลาด D โปรแกรมสำหรับลูกค้าภักดี ตอบ C เนื้อหาเน้นย้ำว่าความภักดีเกิดจากคุณค่าและประสบการณ์ที่ดี ไม่ใช่แค่ราคาที่ถูก ซึ่งลูกค้าอาจเปลี่ยนใจได้ง่ายเมื่อเจอของที่ถูกกว่า การที่แบรนด์อีเกียที่เลือกใช้สีเหลืองและสีน้ำเงินเป็นสีหลักของแบรนด์ มีวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดคืออะไร A เพื่อลดต้นทุนในการพิมพ์สื่อโฆษณา B เพื่อให้สอดคล้องกับสีของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่จำหน่าย C สร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่โดดเด่นและสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องการ D เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับทางกฎหมายของประเทศสวีเดน ตอบ C สีเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังในการสร้างการจดจำและเชื่อมโยงกับคุณค่าของแบรนด์ เช่น ความเป็นมิตร ความสุข ความน่าเชื่อถือ